สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตๆนะคะ แม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ มาค่ะค่ำคืนนี้อีกไม่กี่วันก็จะเป็นนะคะ เดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามแม่หมอติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ น้อมรับแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณคนที่เข้ามาติชมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์สิ่งไหนดีก็ให้เพื่อนนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้าย บางท่านอาจจะไม่ถูกใจนักนะคะ ในเรื่องบางเรื่องที่แบบว่า เอ่ยถึงการเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็นะคะ อันนี้เราก็จะพูดไปตามจริงเนาะ เราก็จะไป ไม่ลำเอียงฝ่ายโน้นฝ่ายนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครชอบฝ่ายไหนเราก็ไม่นั่นนะคะ แต่ว่าเราจะมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ โอเคค่ะ แรนดอมนี้เรายังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ เราก็ขอให้ไพ่นำทางไกด์ไลน์ให้กับเรานะคะ ทุกคนขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ น้อมรับแต่สิ่งดีๆ อันไหนดีค่อยเปิดใจรับ ถ้ารู้สึกว่าอึดอัดก็นะคะ ข้ามผ่านไปได้เลยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ที่แม่หมอเงียบไปเพราะอะไรคะ แม่หมอกำลังแบบว่านึกถึงครูบาอาจารย์ของทุกคนอยู่แบบว่า ให้ท่านมาช่วยนำทางเปิดไพ่แรนดอมให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ย ให้เฉลิมฉลองต้นเดือนวันที่7นะคะ เอ้ยไม่ใช่เดือน7 วันที่7นะคะ เอ้ยอีกแล้วนะคะ ทุกคน แม่หมอขอโทษ โอเคค่ะ มาค่ะนะคะ ทุกคน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า คุณจะมีสิ่งดีๆนะคะ จะมีคนมามอบสิ่งดีๆให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินนะคะ การเงินจะมีการเข้ามาแค่เปิดสำรับนะคะ ตัวตน นะคะ ที่คุณจะเจอในช่วงเวลานะคะ อันใกล้นี้นะคะ ความรักนะคะ ความรักแล้วก็ด้านการเงินจะเข้ามานะคะ คิดสิ่งไหนจะได้สิ่งนั้นหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะคะ ขอให้ไพ่นะคะ ช่วยนะคะ เรามาดูต่อเลยนะคะ Knight of Cup จริงๆด้วยทุกคน สิ่งดีงามกำลังจะบังเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่คือ Knight of Cup จะมีคนมามอบสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ งานใหม่ๆนะคะ ช่องทางในด้านความสุขนะคะ ก็คือนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ มีคนมามอบความรัก มีคนมามอบหยิบยื่นโอกาสดีๆ ให้คุณนั่นเองนะคะ Knight of Cup นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินนะคะ หรือว่าความสุขใดๆก็ตามนะคะ จะมีคนแต่เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ แต่ว่า ต่ำกว่าคุณนะคะแต่ว่าไม่ต่ำกว่า25นะคะอายุ25ขึ้นไปนั่นเองนะคะ การงานเขาจะมานะคะมอบงานหาลู่ทางส่งการงานให้กับคุณนะคะบางท่านคุณจะได้รับนะคะเป็นงานอีกด้านหนึ่งด้านที่นะคะด้านที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนอีกบางท่านนะคะก็คือจะได้นะคะคุณกำลังมองหาโอกาสนะคะซื้อที่ซื้อทางเพื่อที่นะคะ ลงหลักปักฐานซื้อบ้านก็ได้นะคะโอกาสใหม่ๆนั่นเองนะคะโอกาสทางด้านการอุ๊ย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  แป๊บนึงนะคะทุกคน ไพ่มันร่วงนะคะที่จริงนะคะไพ่มันร่วงนะคะอ่ะนะคะไพ่มันร่วงห้าไม้เท้านะคะอันนี้เป็นชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณมีการนะคะการที่คุณจะมองหาอะไรที่ให้ตัวเองเติบโตยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีความขัดแย้งกันบ้างนะคะไม่ว่าจะขัดแย้งกับตัวเองหรือว่าขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่ากับลูกน้องกับภรรยากับสามีนะคะมันก็ต้องเราจะลงทุนทำอะไรสักอย่างอ่ะมันก็ต้องมีการเจรจาใช่ไหมคะการประชุมเพราะว่า ทุกคนมีหุ้นส่วนชีวิตนะคะก็จะต้องเจออะไรแบบนี้นะคะ ความขัดแย้งนะคะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ขัดแย้งกับตัวตนก็ได้นะคะแต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะคุณจะมีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆงามเข้ามาค่ะนี่คือ6ถ้วยนะคะ6ถ้วยก็คือความรักนะคะความรักจะมีคนมาหยิบยื่นบางทีนะคะลูกหนี้อาจจะนำเงินมาให้คุณได้ด้วยก็ได้นะคะหรือว่ารักครั้งเก่านะคะงานเก่าๆที่นะคะคุณมีความสามารถศักยภาพแล้วคนอื่นไม่สามารถมีได้นั่นเองแล้วคุณก็จะได้กลับไปเคลียร์งานเก่าๆของคุณได้รีโนเวทงานเก่าๆของคุณขึ้นมานั่นเองนะคะทุกคนค่ะถ้าเป็นความรักก็คือจะมีคนรักใหม่ๆเข้ามา จริงๆด้วยจริงๆด้วยนี่คืออะไรคะนี่คือ The Lover คุณจะมีรักครั้งใหม่เข้ามานะคะเป็นรักใหม่ๆรักที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าใครมีคนรักอยู่แล้วนะคะชีวิตคุณจะดีขึ้นพอชีวิตคือดีขึ้นความรักก็จะมีแต่ความสุขเหมือนถ้าใครรักกันนานแล้วนะคะก็เติมความหวานให้กันและกันเพิ่มมากขึ้นนะคะใครที่ยังไม่มีรักคุณจะได้เจอความรักแน่นอนนะคะขออนุญาตถามไพ่นะคะที่แบบว่ามันเกิดไพ่นะคะความขัดแย้งขึ้นมาคือไพ่5ไม้เท้านะคะทุกคนมันคืออะไรนะคะมันคืออะไรปัญหานี้นะคะปัญหางาน นะคะ The Hermit เมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นนะคะ ให้คุณนะคะ ใจเย็นๆ เมื่อเกิดกรณีเกิดขัดแย้งในเรื่องการงานหรือว่ากับตัวเอง ให้คุณใจเย็นๆ เวลานะคะ ใจเย็นแล้วก็เดินออกมาอย่าไปสนทนากับความขัดแย้งนั้นนะคะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ได้ไปอยู่ในกลุ่มนั้นนะคะ หรือว่าขัดแย้งกับตัวเอง ถ้าคุณอยู่คนเดียวคุณไม่ได้ทำงานเป็นกลุ่มนะ คุณก็ออกไปข้างนอกนะคะ อย่าอยู่กับที่ ถ้าอยู่กับที่มันจะทำให้คุณเป็นโรคซึมเศร้านะคะ อันนี้ The Hermit นะคะ อยู่กับตัวเองให้เยอะๆ ศึกษาวิชาความรู้อะไรที่มันทำให้คุณผ่อนคลาย อะไรที่มันทำให้คุณมีความสุขศึกษาเยอะๆนะคะ ถ้าใครอยู่คนเดียวไม่ได้ทำงานนะคะ ปลูกต้นไม้วาดรูปวาดเขียนอะไรปิดโซเชียลลงบ้างก็ได้นะคะ การเสพโซเชียลเยอะๆนะคะ บางทีเราเสพฝ่ายเดียวโดยเราไม่ได้ศึกษาข้อมูลก่อนโซเชียลอะนะคะ เราจะบอกว่าถ้าคุณทำได้นะคะ ให้ แสงอนาคตคุณนะมองแสงอนาคตของคุณนะมากกว่าแสงให้มากกว่าแสงโทรศัพท์ได้ไหมคะนะคะหยุดเล่นโซเชียลก็ได้นะคะ แล้วคุณจะมีโอกาสดีๆขึ้นมานะคะ คุณสเตนนะคะ คุณเป็นคนที่ มีความนะคะทะเยอทะยาน มีความเข้มแข็งนะคะ คุณสามารถอยู่กับราชสีห์ได้ หมายความว่าคุณสามารถเข้าไปหาผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือได้ หรือผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูไม่ว่าจะเป็นพี่น้องของคุณ ผู้ใหญ่หมายถึงพ่อแม่ ผู้ใหญ่หมายถึงเจ้านาย ผู้ใหญ่หมายถึงคนที่คนเคารพนับถือ ผู้ใหญ่หมายถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณคิดว่าคุณนับถือใครนั่นแหละค่ะนะคะ ท่านจะมามีเมตตากับคุณนะคะ ถ้าคุณแบบว่านับถือสิ่งที่ไม่มีตัวตนใช่ไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะคะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้น่าเป็นผู้หญิงนะคะ เพราะว่าคนวาดน่าจะเป็นผู้หญิงวาดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความช่วยเหลือคุณแน่นอน เวลาคุณไม่สบายใจ คุณก็สวดมนต์ไหว้พระใช่ไหมคะ แล้วมันทำให้คุณสงบมากยิ่งขึ้น มันสามารถล้างบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจคุณ มันทำให้จิตใจคุณสงบขึ้นนะคะ เมื่อคุณอารมณ์ร้อนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละค่ะ บทสวดมนต์ ถ้าเป็น ชาวคริสต์ก็เข้าโบสถ์นะคะ มันจะทำให้คุณมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็คิดอะไรออก บางคนนะคะ รู้สึกว่านะคะ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรือเปล่าจ้านะคะ The Devil เห็นไหมว่าแล้วเรามีลางสังหรณ์ว่ามีบางคนที่แบบว่าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรอย่างเงี้ยเราพูดไปก่อนแล้วอยู่ดีๆนะคะเราก็หยิบออกมาได้ไพ่ใบนี้นะคะ The Devil คืออารมณ์ค่ะช่วงนี้อารมณ์ของคุณนะคะเลือดจะไปลมจะมาหรือเปล่าคะจะเป็นวันนั้นของถ้าเป็นผู้หญิงนะคะจะเป็นวันนั้นของเดือนหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยคุณเป็นคนที่พูดตรงมากเลยนะคะเป็นคนแบบ วู่วามนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่คุณเก่งนะคะคุณฮีลใจตัวเองได้นะคะแล้วก็นะคะการเชื่อนะคะบางสิ่งบางอย่างบางคนนะคะไปมูเตลูแบบผิดๆไม่ดีนะอย่าไปมูอย่าไปรับของที่สีดำมานะคะ การงานของคุณนะคะการงานจะมีความก้าวหน้าแน่นอน ความขัดแย้งของคุณจะไม่มีแล้วนะคะคุณจะแก้ปัญหาในความขัดแย้งได้นะคะทุกคนแล้วไงต่อคะ นะคะปัญหา คุณชนะความขัดแย้งค่ะเพราะว่า7ไม้เท้านี่คือ7ไม้เท้าคุณสามารถชนะความขัดแย้งนะคะได้นะคะปัญหาต่างๆนานาคุณเคลียร์ได้หมดเลยนะคะคุณเคลียร์ได้หมดแล้วขอ The Devil หน่อยค่ะอะไรล่วงมาเฮ้ย เฮ้ย ราชา ราชาถือเหรียญนี่คืออยู่ดีๆก็ล่วงมาคุณจะได้โชคลาภแบบฟุกๆแน่เลยอ่ะทุกคนนะคะนี่คือความสุขมันล่วงออกมาเราก็เลยเรียกว่าคุณจะมีโชคแบบฟุกๆโชคแบบว่าอาจจะเป็นด้านการงานนี่แหละค่ะแต่ว่านะคะมันจะได้แบบ คุณทำแค่นี้คุณอาจจะได้โบนัสหรือว่ามีความดีความชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รางวัล นะคะ7ถ้วยนะคะคุณมีวิทาง7 7คุณมีทางเลือกมากมายเลยนะคะทุกคน7ถ้วยจ้านะคะแล้วก็ราชาถือเหรียญเด้งออกมาบางทีคุณอาจจะมีอะไรฟุกๆนะคะขอคำตอบ The Devil หน่อยค่ะขอคำตอบ The Devil การเงิน การเงินจะเข้ามาหาคุณนะคะคุณจะมีเงินเก็บเงินออมมากขึ้นคุณจะนำเงินบางสิ่งบางอย่างไปลงทุนซึ่งการลงทุนของคุณเนี้ยมันประสบความสำเร็จแต่ช่วงนี้นะคะ เดือนกรกฎาคมสิ่งมันมาเร็วการเงินของคุณมันมาเร็วเพราะว่า ดูสิคะ10เหรียญมันปลิวมาแสดงว่าเงินของคุณมาเร็วเงินมาเร็วมันก็ต้องออกเร็วเพราะฉะนั้นให้คุณนะคะระวังเรื่องการเงินนะคะจับจ่ายใช้สอยอะไรให้มาระมัดระวังนะคะมันได้มาเร็วเพราะว่ามันปลิวออกมาแสดงว่ามันมาเร็วมันก็ต้องจ่ายออกไปเร็วนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณระวังนะคะเรื่องการเงินดีๆ นะคะอย่าใช้จ่ายแบบว่าเฮ้ยเห็นได้เงินมาก็ใช้จ่ายยังไม่ถึงกลางเดือนเลยใช้หมดแล้วไม่เอานะคะแบบนั้นนะคะ <coughs> โชคสองชั้น โชคสองชั้นจ้าโชคสองชั้นนี่คือโชคลาภเราบอกเลยคุณจะมีโชคลาภทุกคนเราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้คุณจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาหาคุณทุกคนทุกคนนะคะการเงินของคุณจะจิบจ่ายใช้สอยอะไรก็ถนัดมือแต่คุณต้องระวังนะคะว่าเงินอะไรที่มันมาเร็วมันได้มาแบบก้อนใหญ่แบบฟุกๆอ่ะคุณก็ต้องอย่าลืมว่ามันเหมือนมีมารมีอะไรมาผจญอย่างเงี้ยค่ะนะคะรางวัลอุ๊ยขอน้อมรับด้วยคนได้ไหมอ่ะ ออกทั้งราชาถือเหรียญเลยอ่ะทุกคนทุกคนขอรางวัลหน่อยค่ะนะคะ ชัยชนะ นะคะเราขอรางวัลคุณชนะทุกสิ่งทุกอย่างการงานของคุณเป็นที่ยอมรับนะคะการงานของคุณเป็นที่ยอมรับนี่คือ6ไม้เท้านะคะไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดนะคะชื่อเสียงของคุณจะได้รับการกล่าวขาน มีคนยอมรับในสิ่งที่คุณทำมากขึ้นนะคะแต่การเงินมาโชคลาภลอยด้วยแหละทุกคนแต่มันได้มาเยอะถ้ามันได้มาเยอะก็ต้องระวังนะคะ ความสุข การงานก็ดีการเงินก็ดีมีความสุขนะคะความสุขความอุดมสมบูรณ์คุณจะมีรถคุณจะมีบ้านมีอาณาจักรเป็นของคุณคุณจะมีครอบครัวมีพ่อมีแม่มีลูกมีสมบูรณ์คุณอยากได้อะไรนะคะ เราบอกแล้วว่าถ้าได้โชคลาภอะไรมานะคะให้ซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์ ดีกว่านะคะแล้วก็เก็บออมไว้ส่วนหนึ่งแบ่งเงินให้ถูกอะค่ะให้รู้จักออมเพราะเงินที่มันมาเร็วอะมันจะไปเร็วบางทีมันมาเร็วมันก็อาจจะ ใช้จ่ายแบบไม่ถึงเดือนหรือเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยให้คุณรู้จักออมนะคะไม่งั้นสิ่งที่คุณเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะถ้าใครบอกมาเม้นด้วยนะคะแม่หมอชอบไม่รู้สำนวนอะไม่ใช่ไม่รู้จำสำนวนไม่ได้นะคะการงานของคุณจะมีเข้ามาจนหนักหน่วงเลยค่ะนะคะคุณจะต้องมีจัดระบบการงานนะคะเพราะว่าการงานเข้ามาค่ะการงานเข้ามาแบบหนักหน่วงเลยนะคะหนักหน่วงแต่ไม่เป็นไรค่ะอันนี้หมายความว่าการขยายสาขาเมื่อมีงานเยอะคุณก็ต้องขยายสาขาใช่ไหมคะเงินเยอะงานเยอะเงินก็ต้องเยอะสิคะนะคะ นะคะ3ดาบนะคะ3อยู่ดีๆ3ดาบออกมาจ้า3ดาบหมายความว่านะคะการรู้สึกผิดหวังเสียใจ กับบางสิ่งบางอย่างเรื่องความรักคุณจะผิดหวังเสียใจนะคะเพราะว่ามันขึ้น The Lover มาแล้วก็ ปิดท้ายด้วยแบบว่า3ดาบเดี๋ยวเราค่อยมาขยาย3ดาบนะคะเดี๋ยวเราค่อยปิดท้ายนะ อะไรเนี่ย The Empress ความสุข ความสุข ทุกคน นี่คือความสุขความสมหวังความอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณได้มาแบบเต็มเปี่ยมไม่ว่าจะเป็นด้านไหนนี่คือความสุข คุณก็สามารถช่วยเหลือแบ่งปันคนอื่น แจกจ่ายให้คนอื่น อย่าลืมเมื่อได้มาอะไรมาแบบเยอะๆแบบฟลุกๆ คุณต้องแบ่งจ่ายให้คนอื่นทำบุญทำทาน เป็น The Empress ก็คือคนที่รู้จัก เป็น แห่งความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยก็จริง แต่ The Empress คือเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เป็นคนที่ชอบแบ่งปันนะคะ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนพระแม่ธรณีที่นะคะ ใครมาขออะไรก็ให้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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เป็นดั่งพระแม่ธรณีเลยนะคะ The Empress เป็นราชินีแห่งความสมบูรณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเลยค่ะ แล้วก็ออกราชาถือเหรียญนะคะ หุยแม่หมอขอน้อมรับด้วยคนนะคะ <laughs> เราถามว่าอะไรรู้เปล่าทุกคน เราถามว่าสามดาบคืออะไรสามดาบแล้วอยู่ดีๆนะคะสามดาบก็คือให้คุณอยู่คนเดียวก่อนก็ได้พักใจพักใจแต่เงินจะเข้ามารัวๆนะคะสามดาบคืออะไรเขาแล้วทีนี้เราอยากรู้ว่าสามดาบคืออะไรใช่ไหมทุกคน แล้วอยู่ดีๆ เราก็หยิบไพ่ในกองนี้ออกมานะคะ เป็นนะคะ9เหรียญนะคะ คุณจงพักใจพักกายนะคะของคุณแล้วสิ่งดีๆงามอยู่กับต้นไม้ต้นหญ้านะคะ เงินมีแต่เงินเข้ามาไม่เป็นไรค่ะ เงินมาเราไปโมหน้าโมอะไรเดี๋ยวผู้ชายก็เข้ามาเดี๋ยวผู้หญิงก็เข้ามานะคะ เรามั่งคั่งร่ำรวยเราไปโมหน้า เราอย่าไปเสียใจกับรักครั้งเก่าจ้า ถ้าใครแบบกำลังอกหักนะคะ อุ้ยดีจังเลยอะทุกคน ดีจังเลยอะนี่คือนะคะไพ่8เหรียญจ้านะคะ ให้อยู่กับตัวเอง ยิ่งคุณอยู่กับตัวเองเงินก็โอ้โหเศรษฐีนีเลยนะคะ8เหรียญนะคะ8เหรียญนะคะ ก็คือคุณจะมีอาณาจักรเป็นของตนเอง ดูความเขียวชอุ่มที่คุณสร้างไว้สิคะ คุณจะได้ฮิวใจตัวเองมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณฮิวใจตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้ว สิ่งดีๆก็จะตามมา คุณได้ทรัพย์ก้อนโตแน่นอนนะคะ เพราะว่า9เหรียญคือนะคะ คุณจะมีโชคเข้ามาค่ะนะคะ เป็นโชคเป็นเงินก้อนโตนะคะ อาจจะได้จากการขายที่ดินขายที่เป็นอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ ทุกคนเรายินดีด้วย นะคะ การงานก็เจริญรุ่งเรือง คุณ30ดาบนะคะ เราถาม10ดาบเมื่อกี้นะคะ10ดาบคืออะไรนะคะ10ดาบคือไม่ต้องห่วงนะคะ คุณมีลูกน้องคอย support นะคะ ระหว่างทางนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหางานจะเยอะรุมเร้าแค่ไหนนะคะ คุณมีลูกน้องที่คอยนะคะ เป็นเท้าเป็นแขนเป็นมือให้กับคุณอยู่แล้ว เพราะคุณเป็นคนจิตใจดี คุณคือผู้ให้ คุณคือสตรีหมายเลข1จ้า คุณคือสตรีหมายเลขหนึ่งนะจ๊ะที่รักนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะ การงานของคุณประสบความสำเร็จแน่นอน เป็นที่ได้รับหน้าถือตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเกิดความสับสนในเรื่องการงานอยู่นะคะ ช่วงระหว่างนี้ใช่ไหมคะ ช่วงแบบ จะปิดจ็อบอะบางทีมันก็มีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องบัญชีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะนะคะ ถ้าใครทำบัญชีทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีการแบบ การงานอาจจะผิดพลาดตัวเลขอาจจะผิดพลาดได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ คุณแก้ไขสถานการณ์ได้นะคะ คุณแก้ไขสถานการณ์ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณสามารถเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคได้ นี่คือชัยชนะที่คุณ ชนะอุปสรรคต่างๆได้ 100% นะคะ และที่แน่ๆนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆเลยทุกคน จะมีคนมามอบนะคะ โอกาสดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินนะคะ การเงินความรักค่ะ ความรักเอาความรักก่อนนะคะ คุณจะเจ็บเพราะความรัก บางคนจะมีปัญหาเรื่องความรักนะคะ บางคนจะมีปัญหาเรื่องความรัก แต่ไม่เป็นไรค่ะ มีปัญหาเรื่องความรัก แต่เขาเรียกว่า อ๋อ เรารู้แล้ว เรารู้แล้ว ทุกขลาภ ทุกขลาภนะคะ คือบางคนอกหักจากรัก แต่คุณก็จะนะคะ ได้อะไรใหม่ๆ ได้ตำแหน่งใหม่ ได้เงินมาแบบฟุกๆ เขาเรียกว่าทุกขลาภค่ะนะคะ นี่คือเมื่อคุณได้เงินมาแบบฟุกๆ แบบเต็มอิ่มแล้วนะคะ นี่คือโชคลาภเลยนะคะ ราชาถือเหรียญคุณจะได้เงินแบบ ดังเช่นราชาได้ก้อนใหญ่เลยค่ะทุกคน คุณจะได้เงินแบบก้อนใหญ่แต่เราไม่รู้ได้มาจากไหนนะคะ แต่จะเกิดการเงินใหม่ๆขึ้นมาให้คุณได้จับก้อนใหญ่เลย การเงินคุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่ แต่เราไม่รู้นะว่าเป็นเงินอะไรนะคะ ชีวิตของคุณจะมีความสุขนะคะ ภายในเร็ววันนี้นะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณมองอะไรออกหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย นี่คือนะคะ The Strength นะคะ The Devil หรอนะคะ The Devil ก็คือสิ่งที่แบบว่าบางทีคุณก็คิดมากคิดเยอะแล้วก็สิ่งไม่ดีไปมูสิ่งไม่ดีนั่นเอง หรือว่าเกิดความทะเลาะเบาะแว้ง แต่คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณรู้ว่านะคะ เมื่อคุณโมโห คุณก็ปิดออกจากโซเชียล ไม่ดูไลน์กรุ๊ป ไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เดินออกมาจากไลน์กรุ๊ปหรืออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าโซเชียลสมัยนี้นะคะ หรือว่าปิดเฟซไปเลย บล็อกเฟซคนไหนที่มีปัญหาที่แบบว่าเวลาคุณแบบว่าเห็นเพื่อนโพสเฟซแบบว่าเกี่ยวข้องกับคุณ คุณก็ไม่ต้องไปโมโหนะคะ ก็อ๋อเหรอทำเป็นเหมือนไม่รู้ innocent ก็ได้นะคะ หรือว่าในไลน์กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนแยกแยะออกระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบนะคะ นะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่เสมอ เพราะคุณเป็นคนดี เป็นคนเก่ง แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พร ให้โชคลาภก้อนใหญ่กับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เลยเราบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ก้อนใหญ่ให้โชคลาภแบบฟุกๆกับคุณ คุณที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ การเงินจะหมดไปนะคะ คุณบางคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกความขาดแคลน แต่ว่าคุณจะมีโชคในตัวนะคะ คุณจะมีโชคใหญ่ก้อนใหญ่เลย แต่เราไม่รู้ว่าโชคนี้ได้มาจากไหนนะคะ เราไม่ระบุนะคะ แล้วก็ The Strength คุณเป็นคนเข้มแข็ง เมื่อคุณได้รับสิ่งมา คุณก็รู้จักแบ่งปันนะคะ ให้กับคนอื่น ช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นนะคะ ดั่งเช่นนะคะ แม่พระธรณีนั่นเองนะคะ นี่คือโชคยิ่งใหญ่ของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายความสุข ถ้าได้มานะคะ ก็นำไปซื้อบ้านซื้อรถซื้ออสังหาริมทรัพย์ อย่านำไปนะคะ หรือว่าคุณได้มาแล้วอะนะคะ อย่าไปนำไปเล่นต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะว่าการเงินบางทีมันร้อน เพราะว่ามันเป็นเงินก้อนใหญ่จริงๆนะคะ มันปลิวมาเลย นะคะ มันปลิวลงมาใส่แรนดอมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรับแต่สิ่งดีๆนะคะ โชคลาภลอยมาหาคุณแล้ว ความสุขนะคะ ที่กำลังเดินทางมาหาคุณ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณจะมีความสุขแบบเต็มเปี่ยมเลยจ้านะคะ ส่วนด้านความรักนะคะ คุณก็หิวใจตัวเองไปก่อนนะ เอาเงินไว้ก่อน พอเราสวยเรารวยสิ่งดีๆ เชื่อเหอะ สิ่งดีๆจะมาหาคุณนะคะ ความรักมีปัญหา ก็หิวใจตัวเองอยู่คนเดียวโสดๆสวยๆไปโสดๆหล่อๆไปแบบนี้นะคะ เงินเท่านั้นที่ knock everything นะคะ แบบนี้เลยจ้า เงินช่างหอมจังเลย เงินช่างหวานจังเลย รักเงินจังเลยแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วเงินจะรักคุณค่ะ โอเคนะคะ ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ นอนหลับฝันดีให้ตังเข้ามาในบัญชีเป็นหลักล้านเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย